สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน ไอเดียที่เรามานำเสนอวันนี้นั้น เป็นแบบบ้านสไตล์ร่วมสมัย ซึ่งหลังใหญ่มากๆ เป็นสองชั้น ขนาดของตัวบ้านนั้น พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร ซึ่งมีขนาด สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว จะสวยถูกใจเพื่อนๆขนาดไหน ไปรับชมกันได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้น สไตล์ร่วมสมัย หลังคาบ้านเลือกใช้หลังคาทรงปัญญา ซึ่งเป็นหลังคาที่มีด้านลาดเอียง สี่ด้านขึ้นไป ชนกันคล้ายๆกับพีระมิด ซึ่งคุณสมบัตินั้นสามารถทนแดดทนฝนได้อย่างดี ตัวบ้านมีการยกพื้นเล็กน้อย บริเวณรอบๆตัวบ้านมีการติดตั้งหน้าต่างบานกระจกเพื่อระบายความร้อนในบ้าน ทำให้อากาศถ่ายเทได้เป็นอย่างดี ประตูหน้าบ้านเลือกใช้เป็นประตูกระจกบานใหญ่ สามารถใช้งานได้สะดวก เมื่อเดินเข้ามาภายในห้องจะเจอกับห้องโถงที่ออกแบบฝ้าเพดานเป็นแบบฝ้าหลุมสีขาว พร้อมทั้งโคมไฟระย้าที่ติดไว้กลางห้อง ห้องนอนออกแบบผนังเป็นสีขาว พร้อมกับติดบัวกันเปื้อนสีน้ำตาล ภายในห้องนั้นปูด้วยกระเบื้องลายไม้โทนสีน้ำตาล ห้องครัวมีการก่อสร้างเคาน์เตอร์ทำอาหารด้วยกระเบื้องสีขาวและสีดำ พร้อมกับติดตั้งซิงค์อ่างล้างจาน สำหรับบริเวณด้านล่างเคาน์เตอร์ มีการทำตู้และลิ้นชัก เพื่อเก็บเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ภายในห้องครัวอีกด้วย ห้องน้ำกุผนังด้วยกระเบื้องสีขาว พร้อมกับตกแต่งด้วยโมเสกสีดำ จบไปแล้วค่ะ กับแบบบ้านหลังใหญ่บ้านหลังนี้ สวยมากๆ ทุกพื้นที่นั้นใช้สอยได้อย่างคุ้มค่า งบประมาณในการก่อสร้างทั้งหมด สองล้านสี่แสนบาท เพื่อนๆท่านไหนที่มีงบหรือมีแผนที่กำลังสร้างบ้าน ควรวางแผนดีๆตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ สำหรับวันนี้ทางช่องบ้านในฝันขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ